ครับผมมีทุกอย่างครับ ต้นไม้อะ
จันผาก็มีของ ไม้จันผา
มีทุกอย่างโอ้โหนี่มาจ่อหน้าเลย ครับสวัสดีครับ
สรุปแล้วก็คือจะสร้าง
ครับพระพรหมนี่ครับพระพรหมครับก็คือให้ให้เหมาะ
ได้งานแล้วพี่อ๋อได้งาน
ครับก็คือเหมาะครับเหมาะในงานก็คือเอ่อรู้สึกจะพระพรหมเท่าไหร่เก้านิ้วนะครับไปดูเรื่องเกี่ยวกับใบอนุญาตยังตั้งได้เปล่าเขาให้ตั้งเปล่า
อืม
ไม่มีไม่มีหรอก
แบบนี้ล่านี่ล่าสุดนี่เห็นก็บอกไปเล่นป้ายกันแล้วไม่เหรอ แล้วเทอะไปเรื่อย นี่ครับ
ต้องไปปรึกษาก่อนเนาะ
อืม
เอาบ้านตัวเองก็ตั้งศาล
ไปปรึกษา
ตั้งได้หมดนี่ครับตั้งได้หมดแหละ ตรงไหนก็ตั้งไม่ได้
ปูเซลปูเซล
อืม
แล้วพูดอะไรเรื่องอะไรเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ
ก็แซวลุงไง
ขออนุญาตเขายัง
โอ้ยเมื่อกี้คิดหนักเลย ไปขออนุญาตไหนเนาะนี่เนาะตั้งศาลพระผมก็จะขออนุญาต
อะไรอีกเนี่ย
ศาลพระภูมิก็ต้องขออนุญาตไม่ได้ เดี๋ยวมันเป็นประเด็นไปหมดนะเออต้องขอก่อนให้มันถูกหลัก เข้าใจไหมคำว่าระเบียบอะระเบียบระเบียบ
งงนะนี่เมื่อกี้งงเลยไปขอไหนมาเนี่ย
ตามมุกให้ทันค่ะต้องตาม
ลุงมึนเลยนะเมื่อกี้
ยังยังไม่รู้ว่าพระพรหมขึ้นกับสำนักสำนักไหนไง ถามว่าสำนักไหน โอเค
อืม
ได้เพราะว่าตรงนี้ก็จะโล่งแล้ว เพราะว่านี่แค่เอาอันนี้มาขวางไว้เฉย
เอาซุ้ม
ก็ซุ้มมาขวางไว้ถ้าก็เอาซุ้มบอกนี่ก็โล่งเลยมองเห็นหมดเลยผม
พวกเราชาวไทยเนี่ยพวกเราจะรู้อย่างเดียวแค่เพียงคือพระพรหมมีสีหน้าถูกไหม
ครับ
เรารู้แค่นี้ แต่พระพรหมจริง ๆ ท่านมีห้าหน้า นะครับ
ห้าหน้าเหรอ
ใช่ครับห้าครับในตามหลักโบราณจริงๆ สมัยวรรณพราหมณ์
แต่ก็ให้ไหว้กันไหว้สีหน้าเนาะ
สีหน้าเพราะอะไร
ศาลพระ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมถึงต้องเหลือสีหน้านะครับ เกิดไปทะเลาะนะครับ ไปยุแยงตะแคงรั่ว เขาก็เลยตัดเสียนบนออก จึงเหลือแค่สี่ นี่ครับ ในตระกูลของวรรณพราหมณ์
โอ้ใช่ใช่ใช่จะมีด้านบน
ปกติจะมีข้างบนด้วย
ใช่ใช่
คอยแย้งคอยยุแยงคอยทุกอย่างอะครับ ค้านคัดค้านตลอดฝ่ายค้านเขาก็เลยตัดปัญหาธุรกิจการงานมันเลยไม่ราบรื่นเขาก็เลยว่าอืมไหนๆก็อยู่กับหมู่คณะไม่ได้ ก็ออกไปซะเออนะก็เลยใช้กงจักรเลยครับ ตัดเลย ตุ้ม เรียบร้อย เรียบร้อยโอ้ยดูหนังมา
อ๋ออันนี้หนังใช่ไหม
เออดูหนังมา
งานนี้ใครรับเหมาพี่อ๋อหรือพี่เน่ง
พี่อ๋อ
พี่อ๋อ
พี่อ๋อพี่เหน่งพี่เหน่งว่าไงไหวไหม ต้องเป๊ะนะ
ก็ได้
หลักขึ้นต้องเป๊ะนะต้องแบบคือถ้า สี่สิบเก้า ก็คือ สี่สิบเก้า หกสิบเก้า ก็คือ หกสิบเก้า เลยนะ
เป็นลูก
กว้างยาว ต้องเป๊ะ
จะทำก่อขึ้นมาหรือว่าไปซื้อสำเร็จรูปมา
ครับ
ก็คงจะไปซื้อ
แท่นน่ะแท่นน่ะใช่ใช่คือคือแท่นมันจะเป็นแบบนี้ครับ
ครับ
เรา
เราทำฐาน
ความกว้างไปก่อน
อืม
นะครับ เสร็จความกว้าง เสร็จปุ๊บตูมตีแท่นวางศิลาก่อน
ครับ
อ่าว่าเท่าไหร่
ครับ
นะครับเออเราวางวางลงแต่สิ่งสำคัญคือตรงนี้นะครับ สูงเท่าไหร่สูงระดับขาเท่าไหร่อ่าสี่สิบเก้าเซนความกว้างยาวออกไปเท่าไหร่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าคือเอาเลขมงคลนะครับหกแปดเก้าก็ได้อ่าเอ่อเก้าห้าเก้าก็ได้คือเอาเลขมงคลไว้นะครับ ทุกอย่างต้องเป็นแบบระเบียบนิ้วนะครับในตามหลักของของพิธีกรรมดีมากนะครับเออเราอย่าไปตั้งเขาเรียกว่าอย่าตั้งตามใจฉันเออให้ตั้งตามพิธีกรรมประเพณีบ้านเราแค่นั้นเอง
แล้วพี่เด่ง
ของผมส่วนมากเป็นศาลพระภูมิ
เอาเหรอ
อืม
ไม่ค่อยมีพระภูมิจะไม่ค่อยมี
อืมแต่มันมีหมดแหละครับ อีกหน่อยบ้านลุงพลมีหมดแหละ มีครบไม่ต้องกลัวหรอกนะ เชื่อเถอะศูนย์รวม
ที่ตั้งเขาจะไม่มี
ใช่ครับมีหมดแหละอีกหน่อยเนี่ยที่ผมเอ่อนะครับมองมองเห็นมีเซียนมีโอ้โหทุกอย่างอ่ะ คือเขาเรียกว่าศูนย์อำนวยความสะดวกของความศักดิ์สิทธิ์นี่ครับคือใครจะเข้ามาหาลุงพลต้องผ่านเซียนก่อน <laughs> ต้องผ่านเทพเทวดาก่อน
สถานธรรม
อ่าใช่ครับ มันก็ถามว่ามันจะเป็นสถานธรรมไหม มันก็เป็นทุกวันนี้มันก็เหมือนสถานธรรมอยู่แล้ว คือเป็นจุดศูนย์รวมใจของคนจังหวัดมุกดาหารอยู่แล้วนะครับ เออ มันเป็นศูนย์รวมอยู่แล้ว คนต่างประเทศคนทั่วโลกเขามาปุ๊บตูมเขาก็มาขอดูปู่ปริจิตะมาขอบารมีขอพร ผมถึงบอกว่าลุงพลต้องหนักแน่น เพราะอะไร รู้ไหมคนที่คิดทำขึ้นมาคือนั่นคือคนแรกที่จะได้อานิสงส์แปดกับ เท่ากับสร้างพระหนึ่งองค์นะครับ คนมากราบหนึ่งคนปั้งบุญไหลเข้านะครับ แต่ไอ้ไอ้พวกสมองที่มันแบบคิดไม่ไกลอะไรก็เป็นเมล็ดเงินหมดต้องเป็นผลประโยชน์โอ้ทำมาเพื่อประโยชน์ส่วนตัวประโยชน์อะไรเขาไม่ได้หวังตรงนั้นหรอกครับเขาหวังเพียงแค่บุญกุศลที่จะต่อไปยภพหน้านะไปยภพเนี้ยให้มีเงินเป็นพันล้าน เอาไปไม่ได้หรอกนะ มีแต่บุญกับบาปที่ตามไปแค่นั้นเองเออไม่ต้องไปสนใจอะไรหรอกครับ ผมถึงบอกไงว่าบางทีบางสิ่งบางอย่างผมก็โดน เมื่อก่อนนี่ผมสร้างพระสูง สิบเอ็ด เมตรครับครับ สร้างด้วยแรงศรัทธาของลูกศิษย์ต่างประเทศทั้งนั้น ไม่มีการไปเลี่ยรายไม่มีครับ เราเป็นธรรมยุทธ์นะครับท่านอาจารย์พลถึงรู้ว่านะครับเพราะว่าท่านเอ่อเราฝึกธรรมยุทธ์มามันจะมีระเบียบ มีกฎเกณฑ์ ไม่สนใจเงินทอง ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสีกา ผู้หญิงไม่เอานะครับ ไม่พูดไม่คุยไม่สูงสิง นะครับยุคสมัยมันเปลี่ยน เมื่อวานนี้ถ้าไปเจอท่านอาจารย์อะไรนะ ท่านอาจารย์แจ๋ว
อาจารย์แจ๋ว
อ่านะครับเนี่ยกระสายธรรมยุทธสายพ่อแม่ครูบาอาจารย์มั่นเหมือนกันเมื่อวานนี้ใครไป
พระพระครูโสพลขันติ
มั่ง อืม
พลากร
อืม
ที่เตรียมท่านที่เตรียม
ครับ พอผมไปเห็นหลวงปู่มั่นยืนอยู่ผมจะต้องเดินเข้าไปกราบเลยนี่คือสายสายของหลวงปู่ พอเห็นหลวงปู่ที่ไหนปุ๊บยืนกราบก่อนเรื่องอื่นเดี๋ยวค่อยคุยกัน
กุฏิ
ผมขึ้นไปนี่ร้องไห้เลยนะครับจริงๆผมนี่แบบ คือมันอยู่ในสายเลือดนะครับผมถูกฝึกมาแบบนั้นนะครับอยู่กับหลวงปู่มั่นมาฝึกมาแบบนั้นเลยนะครับเนี่ยผมถึงบอกไงบอกอาจารย์แจ๋วบอกว่าผมลูกศิษย์คนสุดท้ายนะครับของหลวงปู่โสกัสสโปมันจาคีรี ท่านจะรู้ทันทีเป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่ผาง นะครับสายหลวงปู่มั่นทั้งนั้น นะครับหลวงตามหาบัวเนี่ยวัดป่าบ้านตาดเมื่อก่อนผมก็ไปหากินขนมไปเติมน้ำมันฟรีอยู่ที่นั่นแหละ <laughs> ประจำ แล้วก็ต่อไปก็ไม่มีอะไรแล้วนี่เนาะ
ครับ
ก็เหลือแต่การพัฒนาครับ
ครับ
มุ่งเน้นการพัฒนาสายบุญอย่างเดียวใครจะด่าใครจะว่าอะไรก็เอาที่สบายใจอะนะเอาที่เธอสบายใจ <laughs> ฮะด่าได้พวกเราไม่มีตอบโต้อยู่แล้วนะแต่ถ้าใครแบบอยากจะตอบโต้ส่งข้อมูลมาให้ผม นี่ครับเดี๋ยวผมจัดให้นะยูทูบเบอร์ลุงพลไม่เกี่ยวนะและไม่ต้องมาโยงนะบอกลุงพลป้าแตนจ้างผมมาเขาบอกว่าผมมาบอกว่าลุงจ้างผมมาจ้างผมกี่ล้าน
อืมเอาไหนมาจ้าง
<laughs> นี่มีกันทำอะไรคือต้องจ้างกันอย่างเดียวเลยคือจะทำด้วยใจกันไม่ได้เลยเหรอนะสังคมทุกวันนี้คือเราทำอะไรด้วยใจไม่ได้เลยเหรอ ครับอะไรเอะอะไรก็จะจ้างจะจ้างกันอย่างเดียวเลย
อืม
เออชีวิตผมไม่เคยทำอะไรจ้างนะไปอย่างเดียวครูบาอาจารย์ให้ไปไหนไม่ต้องจ้างไปเอง
สร้างกุศลนะ
ประดับผ้าตั้งพับพา
สร้างกุศลทำบุญนะลุงเนาะ
นะครับตั้งพับพาต้อนรับเสด็จทำอะไรทุกอย่างทำเอง นะครับเนนนี่ทำตั้งแต่เนนน้อย นะครับทำเองถึงบอกว่าทำไมปู่ถึงเก่งทุกด้านก็ผมทำงานตรงนี้มาทั้งชีวิตทำไมผมจะไม่รู้อ่ะ นะครับระบบระเบียบอะไรแบบไหน นะครับ